อ่ะนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม Few Suntory นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการ boost เพื่อนนะครับ boost เพื่อน boost ยังไงนะ boost อย่าง นี้ ปุ๊บอ่ะ วิธีการ boost เนี่ยให้เรากด W นะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะ เห็นปะมันเป็นอย่างนี้นะครับ W คลิกซ้ายคลิกขวา มันถ้าเป็น W เนี่ยมันจะตรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปฝั่งซ้ายให้กด พุ่งกด W คลิกซ้ายคลิกขวาไปก่อน 1 กด W ไปก่อนนะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นปุ่ม A นะดูนะ ปึ๊บคลิกซ้ายคลิกขวาเปลี่ยนเป็น A ปึ๊บเห็นไหม อ่ะอย่างนี้ถ้าผมอยากกลับหลังเนี่ยผม W คลิกซ้ายคลิกขวามันจะตรงหน้านะ ปึ๊บ W คลิกซ้ายคลิกขวามาตรงหน้าปึ๊บถ้าผมจะกลับหลังนะ W คลิกซ้ายคลิกขวาปึ๊บเปลี่ยนเป็น S อ่ะอันนี้ไม่ติดนะเห็นไหม เปลี่ยนเป็น S เห็นไหม W ไปก่อนเนี่ยปึ๊บเปลี่ยนเป็น S S เนี่ยคือหลังนะครับ A คือซ้าย D คือขวา W คือข้างหน้านะครับ เนี่ยแท่งปึ๊บอ่ะ W คลิกซ้ายคลิกขวาW คลิกซ้ายคลิกขวาปึ๊บ เอ้ยปั๊มยาอยู่อยากจะไปฝั่งนู้นปึ๊บ W คลิกซ้ายคลิกขวาเปลี่ยนเป็น A ปึ๊บW คลิกซ้ายเปลี่ยนเป็น S อันนี้อยู่หลังอะนะ W ปึ๊บ นี่มันระยะมันไม่ได้นะ เปลี่ยนเป็น S ไม่ได้ ก็เนี่ยบูทเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆแหละมันก็คือการกดคลิกซ้ายคลิกขวานี่แหละครับแต่ว่าแค่เรากด W ไปก่อนแล้วเราก็เลือกทิศที่เราจะไปนะครับ สมมติว่าเราอยากจะไปที่ไหนเงี้ยให้เรากดตามทิศนั้นเลยนะครับ A คือซ้าย D คือขวา S คือหลัง W คือข้างหน้านะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ การฝึกกดอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม